สวัสดีครับพบกับทีเด็ดแตะลอดดากซ์นะครับประจำวันพุธที่สองมิถุนายนนะครับก็โอเคเข้าสู่ช่วงทีมชาติเต็มตัวแล้วนะครับสัปดาห์ทีมชาติหลายชาติในยุโรปก็เตรียมพร้อมนะครับ ที่จะทำศึกในยูโร สองพันยี่สิบ นะครับในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนวันเปิดสนามนะครับก็พวกทีมใหญ่ๆลงอุ่นเครื่องกันในวันพุธครบครันเลยทีเดียวนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าน่าสนใจหลายคู่นะครับคู่แรกนะครับฮอลแลนด์นะครับเจอกับสกอตแลนด์คู่นี้ได้ไปยูโรด้วยกันนะครับก็ฮอลแลนด์ก็เลยเปิดมาเล่นในบ้านนะครับเล่นสนามกลางนะครับไม่ใช่ในบ้านขอประทานอภัยเล่นสนามกลางนะครับขี่อยู่ หนึ่งจุดสองห้า ลูกควบลูกครึ่งด้วยกันนะครับก็คาดว่าทางแฟรงค์เดอบัวกุนซือก็มีจะปรับนะครับทดสอบทีมพอสมควรนะครับดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับมีโอกาสลงเป็นตัวจริงข้างหลังใช้มาไทเดลิกตรงกลางนอกจากนี้ยังมีเฟรงกี้เดยองด้วยนะครับคาดว่าจะลงทั้งหมดสกอตแลนด์นะครับมีสกอตแม็กโทมิเน่นะครับน่าจะได้ลงตัวจริงแอนดี้โรเบิร์ตสันอาจจะสำรองไปก่อนนะครับอาจจะพักบางคนอ่ะแม็กโทมิเน่อาจจะได้พักนะครับอ่าแอนดี้โรเบิร์ตสันน่าจะได้ลงตัวจริงเช่นเดียวกับจอห์นแม็กกินนะครับก็เรียกว่าตัวผู้เล่นใช้ได้เลยทีเดียวเลทเปิดมาอย่างนี้ผมว่าจริงๆฮอลแลนด์อาจจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะครับเป็นการทดสอบทีมสกอตแลนด์ก็ถือว่ามีทีมที่แข็งแกร่งผู้เล่นระดับใช้ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกหลายคนฉะนั้นผมให้รองสกอตแลนด์ไปนะครับไปดูอีกคู่น่าสนใจเช่นเดียวกันอังกฤษจะเล่นในเวมบลีย์นะครับเจอกับออสเตรียเลทเป็นมาอังกฤษคียูหนึ่งลูกด้วยกันนะครับก็เพิ่งตัดตัวไปนะครับเกเรตเซาเกตนะครับประกาศตัว ยี่สิบหก คนออกมาเกมนี้นะครับ มาคัสแรดฟอร์ดน่าจะได้พักข้างหน้าอาจจะใช้โดมินิกคัลเวิร์ตลูวินปักหลักไปนะครับแฮร์รี่เคนอาจจะได้ลงเหมือนกันตรงกลางนะครับก็พวกคาลวินฟิลิปส์นะครับจอแดนเนลสันเจ็บยังไม่ได้เล่นจูดเบลลิงแฮมนะครับจะได้เล่นแน่นอนจะได้โชว์ฟอร์มบ้างนะครับข้างหลังนะครับก็คงจะใช้จอห์นสโตนกับไทโรนมิงส์ส่วนแฮร์รี่แม็กควายยังไม่สมบูรณ์นะครับออสเตรียมีดาวิดอาราบานำทัพอยู่นะครับอังกฤษต่อหนึ่งลูกผมว่าก็สูสีแหละนะครับในราคานี้นะครับน่าจะได้แหละชนะเบียดได้นะครับก็ลุ้นประตูที่สองเอาฉะนั้นให้ต่ออังกฤษไปนะครับไปดูอีกคู่น่าสนใจนะครับเยอรมันเจอกับเดนมาร์กได้ไปทั้งคู่เหมือนกันนะครับได้ไปยูโรเล่นที่สนามกลางนะครับเยอรมันขี่อยู่ ศูนย์จุดสองห้า ก็เสมอควบครึ่งด้วยกันเยอรมันมีการผลัดเปลี่ยนเยอะนะครับโยกี้เลิฟทัวร์นาเมนต์สุดท้ายแล้วก่อนจะลงจากเก้าอี้นะครับกุนซือนะครับก็ข้างหน้านะครับคงต้องพึ่งพาพวกนักเตะตัวเก่าโทมัสมุลเลอร์กลับมาติดอีกครั้งนะครับก็น่าจะได้ประเดิมแหละประเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับลงมาเล่นตรงกลางนะครับใช้โทนี่โค้ชคุมนะครับข้างหลังก็ดูว่าจะปรับกันยังไงนะครับก็ ดูแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้ไม่เยอะนะครับสำหรับเยอรมันนะครับเออมาราคานี้เดนมาร์กเองก็แข็งแกร่งยูซุฟโพเซนนะครับปักหลักในแดนหน้าผมดูแล้วแหมเล่นสนามกลางด้วยสูสีแหละผมว่าเดนมาร์กไม่น่าแพ้นะครับเพราะเยอรมันตอนหลังแย่ให้ลองเดนมาร์กไปนะครับคู่สุดท้ายนะครับฝรั่งเศสกับเวลส์ก็ได้ไปทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับอ่ากันที่บ้านของฝรั่งเศสฝรั่งเศสคีอยู่ หนึ่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ราคาคืออลูกครึ่งควบสองฝรั่งเศสนะครับก็ดูแล้วเอ็นโกโลกองเต้ยังได้พักก่อนนะครับคูซูมาได้พักนะครับนักเตะจากเชลซีนะครับปอป็อกบามีโอกาสลงเป็นตัวจริงข้างหน้าคาริเมเซม่านะครับน่าจะได้ลงนะครับหลังจากกลับมาติดอีกครั้งเวลส์นะครับแดนเจมส์จะเป็นตัวสำรองราคานี้ออกมาผมว่าฝรั่งเศสเนี่ยดูเหนือกว่าดูคมกว่านะครับเวลช่วงหลังตัวผู้เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมให้ต่อฝรั่งเศสไปนะครับสรุปสี่ตัวหนึ่งสกอตแลนด์นะครับสองอังกฤษสามเดนมาร์กและสี่ฝรั่งเศสคืนนี้มาลุ้นกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ